เต็มเลย
อ้าวสวัสดีครับเฮียตอง
เอาเอาเอามึงใส่สีขาว
ตรงนี้มามาตรงนี้มาตรงนี้พี่มาตรงนี้
มึงใส่สีขาวเหรอ
ไม่เขาใส่มันมันอีกแก๊งนึงมันสีดำเหมือนกันก็เลยไปเปลี่ยน
นี่มึงทำอะไรกันอะ
เออเพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย เพิ่งชิงเสร็จเมื่อกี้ชนะชนะ
เอาดีชนะอะไร
ชนะชนะทากาเย็น
เหรอ มีข้าวปะ
ไม่มีข้าวพี่
ไอ้กูมีกูกินละ พอดีเขาคุยธุระกันอยู่
มาลองนะพี่มาลองมาลองก็ได้
เห็นแล้วว่ารอบนี้มันไม่ได้แบบไม่โชคช่วยแล้วช่วยโชคช่วยไม่ได้แล้ว
มีรถไงพี่รอบนี้รอบแล้วแม่งแบบเดินไกลอ่ะเอาวงเกิด
มันวิ่งมาเสียเวลานานเนาะ
ใช่ใช่แพ้โหแพ้เท่าไหร่พี่แพ้จุดห้าคะแนนเองรอบไปแล้ว
แพ้ไม่แพ้แค่ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งเองน้อง
เออศูนย์อะหลักศูนย์จุดอะ
ใช่
เอาผ้าไม่ต้องเลย
timing อะ
ถือว่าได้แก้พี่ชาย
ใช่ใช่
มาแล้วพี่โดนลำพังเลย
เราได้ด่าอะไรเขาไหมเขาได้ด่าเราไหมก็ไม่ต้องแจ้ง
ครับ
ก็มีบ้าง
จำไม่ได้จำไม่ได้
ผมผมไม่ได้ยินเสียงเขาเลย
เราโดนโดนเยอะสุดแล้วพี่
เขาเขาด่า
ใส่เขายับเลย
ทำเขาทำไหมเนี่ยเขาทำ
ไม่เขาไม่แจ้งหรอกมั้งเขาเขาไม่แจ้งเราก็ไม่แจ้งชิว
เขาทำจอนน้องพี่อะหลุดเลย
จอนจูมูหลุดอะ
เออไม่เป็นไร
ด่ากลับเลย
เดี๋ยวไปขอโทษขอโพยเขาเป็นการแข่งขันไงมันไม่ไม่ควรที่จะแบบไปด่าเขาเดี๋ยวไปขอโทษขอโพยเขา ไอ้ติดต่อเอาเบอร์ทางการมาให้พี่สักคนได้ปะ เบอร์เดลหรือว่าเบอร์จูนหรือว่าเบอร์ใครก็ได้ มีใครรู้จักปะ
มีเบอร์ผมมีเบอร์พี่เซอร์ครับ
เอาเดียวเอาโทรเอาเอาเบอร์มา
หกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
อยู่ปะวะ น่าไม่อยู่ เดี๋ยวคงโทรกลับมา เออขอบใจมากขอบใจมากจริงๆไม่มีอะไรพูดละกูว่า ก็มันอะกูเอามันเลยเดียวกู <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดที่อะไรเพราะว่าแม่งก็ชนะไปแล้วแล้วคือไม่ได้ขึ้นไปชิงกูก็ไม่รู้จะแบบ ภูมิใจแบบไม่เต็มแต่ว่ารอบนี้ก็ถือได้แก้ก็ถือแก้ปมเราไปก็พอละแล้วรอบหน้าใหม่ สามเดือนปะสามเดือนรีทีมใช่
ใช่ครับ
สวย รูปรวมดีกว่าเรามารูปหมูสักรูปดีกว่า
ไอพัดเอาหาวเนี่ย
Before after
ครับผมอยากเป็นพี่เด่นครับอยากเป็นพี่เด่น
กดอีโมดหน่อยเว้ยยี่สิบเอ็ด
เขาถ่ายรูปกันก่อนไอ้เหี้ย สีขาวมันสวยนะเว้ยเนาะคนดู สีขาวนี่สวยกว่าคนสวยกว่าสีดำเยอะเลยไม่รู้แต่แต่พี่ชอบสีขาวกูควักปืนอย่างถกปืนก็ไม่มี สี่สิบหนึ่งโชว์หน่อยอันนี้มันสล็อตแค่ยี่สิบห้าป่ะยี่สิบห้าคนป่ะยี่สิบห้าหรือสามสิบคน หรือยี่สิบเอ็ดคน ยี่สิบเอ็ดคนป่ะ
เกตเหรอครับ
เหรอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ยูเป็ดเองครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีใครน่ะ
อุ้ยยูเป็ดครับยูเป็ด
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับพี่
มาหาเนี่ยมี่มาหามี่มันใช่ครับแล้วก็มันเดินแจ็ค
อ๋อ อ๋อมายินดีด้วยใช่ไหมครับพี่อ๋อพี่เนี่ยเขา
ใช่ครับใช่เขาเคยเห็นเขาบอกชนะนี่
เขาน่าจะประชุมกันอยู่ใช่ใช่เขาเขาชนะเขาได้ที่สามแหละ
ใช่เขาน่า อ๋อแล้วใครใครได้ที่ที่หนึ่งอ่ะ
ฮะว่า ที่หนึ่งก็เอ่ออัน
วันนี้ว่างเปล่าเอ้ยเกตเพื่อน
ฮะ
มาด้วยเหรอ
อันแฟร์ครับพี่เกตโอ้โห
ไอ้เกตพี่ขอโทษครับโทษครับเกต
อ๋อฮะ
เอา
พี่
เอาเราอยู่นี่ด้วยเหรอเนี่ย
ครับพี่เกตอยู่นี่ครับพี่ชาย
โอ้โหไทเวนตี้วัน
เออว่างว่างเหรอครับว่างเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับว่างครับว่าจะมาพาให้จุกพาเข้ากรงเข้าผับหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เนี่ย
โอ้โห
เห็นเขาบอก วี ไอ พีมันเด็ดอะไรเงี้ย
เข้าผับมาแล้วไปรอบเดียวผมไปแค่รอบเดียว
อ่าทำไมอ่ะ
โอ้โห
ไปรอบเดียวไปแค่รอบเดียวผมไม่ได้ไป
ผมอ๋อไปรอบเดียว
ก็มองผมเป็นคนเมาเหล้าเมายาเกิน
เอออะไรของแล้วเองรู้ป่ะเนี่ยทุกวันนี้อะไรก็ไม่รู้นาฟงนางฟ้าแลนกลางมาเต็มเพราะเองนะเองรู้ป่ะเองไปถามหาใครเขานั่นน่ะ
อะไร ก็ผมโดนปั้นผมไม่รู้ผมจะไปรู้ไงล่ะ
เออ ใครก็ไม่รู้อะไรนักหนาพี่เลยย้ายแล้วไม่อยู่แล้วแลนกลาง
โอ้ แล้วไปอยู่ไปอะไรอยู่ไปแลนด์ไหน
อยู่แลนน้ำเงินอ่ะแลนแลน
นั่นไงก็เป็นนางฟ้าแลนด์น้ำเงินแทนแล้วกันนะฮะนะ
นาน ไม่อยู่นานเองเนี่ย
มามาชิงแลนด์เฉยๆผมมาชิงแลนด์เฉย
ออกมาช่วยชิงแลนเหรอ
ใช่แจ็คมาชวนมาชิงแลนด์
อ๋อ
แล้วกลับไปนู่นแล้วใช่ป่ะจุก
น่าจะรันน่าจะไปรันฟรีดอมยาวครับ
โอเคครับ แล้วไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มาช่วยที่นี่หรอเออเนี่ยคิดอยู่เพราะว่าเพราะว่าพวกไอ้แฟงไอ้เวทก็ชวนไปเล่นกับริโอพาดอยู่
แต่เป็ดจะรันฟรีดอมไหม ก็ไม่รู้อะก็มาบ้าง เออ ไม่มีถ้าไม่มีใครตี ยู เอฟ พี่ก็ไปเล่นชิวๆเลย
ใช่ไหมอืมก็คงไปเล่นที่นู่นแล้วก็กลับมาช่วยที่นี่บ้าง
นะ
น่า
ยูเป็ดอีกแล้วยูเป็ดยี่สิบเอ็ดยูเป็ดเลี้ยวผ่าน
เออตอนนี้อยู่ทุกแก๊งที่ไม่ใช่ ยู เอฟ แล้วเนี่ย
เอาก็ใส่
นะ
ใส่ ยู เอฟ อยู่ไม่ใช่เหรออยู่ ยู เอฟ อยู่นี่
ใช่ใช่พี่เขาเขาเขาเรียกผมยูยี่สิบเอ็ดกันหมดแล้วพี่
อ๋อใจ
ยูยี่สิบเอ็ดยูริโอพาด
ก็ให้มันไอ้ก็อยู่ให้มันจบจบไป อยู่ให้มันจบจบไปทางนั้นอะ ไปละพี่ผมไปละ
อืม ยังคุยกันไม่ลงตัวเขาเขายังไม่ให้
โอเคครับโอเคครับ
นะ
ออกเลย
ไปไหนเบ๊
ได้ได้ตุกเดี๋ยวไว้ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะไปที่นู่นแหละฟีดอมอ่ะ
ที่ไหน
ฟีดอมฟีดอม
แล้วมานี่ไหมแล้วจะมานี่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเยี่ยพัดมาแดกตังกูอีกอะครับ
ไอ้มี่มันไปไหนแล้ววะ
หาเดิมพันดูนะกูว่าหาเดิมพันนี่เยี่ยพัดโทรหากูยังไงอะ
ไปแล้วทุกคนเจอกันครับ
เดี๋ยวเราโชคดีครับ
เหรอมี่
เกียร์มาเต็งเกียร์มา
อืม
ทำไมน่ะ
รอพี่แจ็คเข้ามาพี่พี่แจ็คครับ
เราเพื่อนไป มีอะไรอ่ะ
แคปบ่อยเนาะ
มี มีนี่ไอยา
อันนี้คือมึงแข่งก็คือจบแล้วได้แลนด์แล้วเหรอ
ยา
ใช่ได้แล้วแล้ว
ยาพิเศษ
รอแต่งแลนอย่างเดียวพี่แจ็คแต่ง
แลนด์ไหนอะแลนด์ที่ยืนเหรอ
เฮ้ยแต่ว่า
ยังผมยังไม่แน่ใจพี่
กูจะแคสโคตรบ่อยเลยเว้ยข้างในอ่ะเฟรมแบบกระตุกกระตุกกระชากจัดเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับแจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
โอ้ได้
เอาเพื่อนเราไปหมดแล้วเหรอ ครับพี่ครับพี่ชาย
ยินดีด้วยครับได้แลนด์เห็นใน
เลยเลยเลือกกลับมา
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มี่บอก
มันไปฟาร์มไวลิกกันไม่ใช่หรอ
อ่า
ไปหาตังค์กันแล้วมันไปหาตังค์กันละ
เมื่อวานพี่มาผับแล้วไม่เห็นเจอใครเลยอ่ะแจ็ค
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้ครับเมื่อวานบอกไปแล้ว
ไม่แต่พี่ดูเฉยๆนะพี่ไม่แบบวันนี้พี่อยากดูว่ามันแบบ วี ไอ พี มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่มีหิว ไอ้มีหิวนะแบบเนี้ย
โอเคไปฟาร์มอลิกันเหรอหรือว่าอะไร
พี่มันเผลอมันเผลอมันเผลอเปิดพี่
อ๋อเอ้ยไอเวทไอพวก เจ เค น้องเดี๋ยว คุยกันเรื่องนี้ดีกว่า
ครับพี่ชาย
เดี๋ยวพี่ไป เดี๋ยวกูต้องหานี่ก่อนดิ ไอ
เป็นที่
ถ้าจะเอาพาสปอร์ตที่ต้องไปเอาที่ไหนวะ
พี่โจก พี่โจก
น้องกูไม่รู้จักแอดมินสักคนมึงปัญญาอ่อนแล้วมาบอกกูเนี่ย
ไอ้พี่นี่มันแอคจัดเลยมึงดู
เอ้ยพวกมึงหานี่ได้รอได้นะ
นี่พี่พี่เก็ตพี่เก็ตไม่นี่พี่เก็ต
ถ้าไปเที่ยวเดียวกัน
พี่พี่ลองกดพี่ลองกดตัวโอแล้วพี่ลองเปิดไอเนี่ยเปิดเปิดทุกอย่างอะ
หาอะไรพี่
ไอตรงบูธไอพี่แบบแบบอยากให้มีที่ STAR TOWN ใหญ่แม่งแม่งสวยดิ
พัดแม่งกินตังค์ผมอ่ะ
มึงมึงไปหาไอ้นี่รอเลยน้องไปหารอ
คืออะไรเนี่ย
บูธเอพีพี่ภาพเปลี่ยนปะภาพเปลี่ยนปะ
เออ
อืมต้องเห็นตอนสว่างฟ้าฟ้าเหมือนลง mod เหมือนแต่ก่อนที่เขาลงกันไหนไอที่เป็นฟ้าสีฟ้า ฟ้าสีน้ำเงินอะ
ที่มีอ๋อมีตรงมีดาวว่าเขียวว่าวะ
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆ mod อะที่เขาลงกันอะที่เป็นบูธเอพีอะที่กลางคืนตลอดอะ
เอ้ยเจอกันนู่นนะ
แม่งโคตรสวย
อ๋อ
พี่เกตนี่พี่พี่ดาพี่
เดี๋ยวครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวอ๋ออ๋อมีก็คือแล้วสูตรเองมันสีขาวหรือสีดำน่ะ
เออสีขาวเอามาแข่งเฉยๆครับเพราะว่า
อ๋อ แค่แข่งเฉยๆเหรอ
ไม่ครับมันเป็นเจนเก่าครับ
โอเค
แล้วมาขึ้นใหม่แล้วเขายังไม่ได้เอาออกแล้วเรามาเจอกับสีดำเนี่ยครับมันจะแยกไม่ออกไงครับ
เฟี้ยว
พี่เข้าใจไหมแบบว่าสูทดำเจอสูทดำอะไรเงี้ย
ดำทองเหมือนกันไง
ของเขาดำทองของผมดำขาว
อืม โอเคก็แต่ก็ไอไอไอมี่เป็นไงมั่งแบกปะ
ไม่แบกพี่ห่วงเก็บธงเพื่อนบอกคุยกันว่าห้ามเก็บธงก่อนมันไม่อยู่คุย
อ้าวนี่
มาแล้วมันก็ไม่รู้
เออเออรอบหน้ามีชิงทองกูก็ไม่มาเล่นแล้วแค่นั้นเองถ้าเกิดจะพูดแบบนั้น
เอ้ามันก็พูดตรงๆไงพี่นี่พี่ชายมึงนะข้างหน้าเนี่ยมึงให้กูโกหกกันเหรอ
เออแล้วแต่ไม่ไม่ต้องกลัวกันหรอก
โอเคครับพี่มันโหดพี่โหดมาก เต็มที่
ตอนฆ่าตอนฆ่ายังไม่เคยมีไม่เคยเห็นอะ รอบรอบหน้ารอบนี้ไม่เห็นฆ่ารอบหน้าก็ไม่เห็นกันแค่นั้นผมกลับ DMH ละ
ไหนบอกจะออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ออกอะไรเขาจะไปพักสล็อต
เอามี่
พี่ฟังนะผมไม่เคยพูด ผมไม่เคยพูด
พี่พี่พี่เกมได้ไปหาพี่แจ๊คก่อนนะเดี๋ยวครับหนีนะ
ไม่เป็นไรพี่แวบมาเฉยให้แจ็คคุยธุระเลยครับ น่าจะคุยกันไอ้อะไรไม่เป็นไรพี่แค่แวบมาเฉยพี่ออกมานี่ไงพี่นนมันรีไงเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับใช่เอาให้คุยธุระไอ้นี่กันเลยครับเรื่องแลนเรื่องอะไรกันเลย เออ มีกูอ่ะจะต้องไปทำวอลกันที่
ทำวอลอะไร
กูต้องไปทำวอลก่อนเพราะกูมี story ไงที่อะไรวะที่เขาเชิญกูไปที่ร้านอ่ะ เออไปหาทำวงทำวอลก่อนแล้วกันเนาะ
เอาไปกันกี่คนอ่ะในแก๊งเหรอ
ไม่หมายถึงว่าตัวกูมันตัวกู
พี่คนเดียวเหรอ
ใช่ใช่
โอเคพี่แล้วก็เข้างั้นแล้วเหมือนเดิม
ได้ได้เดี๋ยวกูไปก่อนให้แจ็คคุยธุระกันกันเดี๋ยวว่ากันไปละ
โอเคพี่โอเคครับ
พี่จะไปแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่เดี๋ยวพี่ไปก่อนไว้เจอกันครับ
บอกเขาว่าพี่มา
อ๋อว่าเขารู้แล้วแจ็ครู้แล้วแหละ
เหมือนเขากำลังจะโทรหาที่พี่จะต้องไปนะ
ฮะ พี่พูดเล่นผันเล่นมันเอาจริงเหรอ
เขาเอาจริง
พี่จะไปแล้ว บอกแจ็คกัน
พี่บอกเขาไงแล้วว่าพี่จะไป
เออเราต้องใส่เหตุผลว่าอะไรอ่ะ
เอามาเดี๋ยวเลี้ยงตีน้อยไป
ครับพี่ชาย
ฮัลโหลครับแจ็คพี่แวบมาแป๊บเดียวแค่นั้นเองน้องแต่พี่พี่เดี๋ยวพี่ก็ไปแล้ว
อ้าว กำลังติดต่อผ่านไปเลยครับพี่
ไม่พี่เซนเขียนว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จริงผมจองไว้แต่เมื่อวานแล้วพี่
เคลียร์เคลียร์เรื่องนี้ก่อนก็ได้ครับเรื่องเรื่องนี้กันเนี่ยได้แรงกันเนี่ยโอ้โหตึงจัดเลยเห็นมี่บอก
โอ้ไม่ตึงครับพี่ไม่ตึงครับพี่
อ้าวแจ็คไม่ลงเหรอ
ใช่ครับพี่ผมไม่ลง
โอ้แล้วขาดไม้ไปได้ไงเนี่ยถามหน่อย ไม้โดแบก แน่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปก่อนครับ
ไปไหนครับพี่พี่รีบไปไหนครับพี่เกต
พี่จะไป ไออีกประเทศหนึ่งอ่ะไปสร้างสร้างสร้างตัวไว้เพราะว่าเขาเชิญพี่ไปเล่น อะไรอะเกี่ยวกับ story พวกของนักข่าวอะครับของ
อ๋อได้เลยครับพี่พี่ชายได้เลยครับพี่
คุณเจนอะ ได้ครับเดี๋ยวพี่มาพี่แวะมาหา
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณที่มายินดีครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวว่างๆแวะไปหาครับพี่ที่นู่น
ใหม่ ได้ ได้ครับได้ ได้ได้เลยครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับเออ
เดี๋ยวเจอกันครับ
พี่อ่ะไปนี่ไปแล้วพี่อ่ะคุยกับโกไปแล้วแหละ เลื่อนเลื่อนไปละตามนั้นแต่ถ้าน้องมันอยากตีเมื่อไหร่ก็ให้มันไอ้นี่ว่ามาเพราะน้องพี่ไม่อยู่ทั้งสี่คน
ครับ ครับพี่
อืมได้ครับได้ครับพี่ไปก่อน
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ มีพี่ไปแล้ว
ครับครับเจอกันครับเฮียตอง
ว่าไงเฮีย
ฮะ สัตว์
แล้วกูเอาแล้วมันไปกันหมดแล้วกูจะ
เฮียตองไอ้เฮีย
ถามให้ว่าว่าตอนไอ้ว่ามัน
เป็นอย่างสวยไอ้เฮียที่นี่